ที่เราซื้อพระวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ นี่นะครับพระเอกของงานก็ที่ทุกคนเห็น เดี๋ยววันนี้ผมจะไม่ให้ทีมงานผมลงเลย จะไม่ให้ตากล้องผมลงเลย อีกนิดนึงก็ถึงนครปฐมแล้ว พอแผงพระเจอแผงแรกก็ ทำคอนเทนต์ไม่ได้ เก็บอย่างนี้แหละผมชอบเป็นเผื่อเป็นโชคของเขา เขาเปิดเท่าไหร่ตีเท่านั้นแล้วบางทีอะไรที่มันผิดราคาเกินไปเดี๋ยวผมให้เขาแพงๆได้จะไหลเงินแท้ดูง่ายเลย
เราให้ไม่ได้หรอก
ไม่เขาไม่ได้เปิดแผงเขาก็หยิบนู่นหยิบนี่มาให้ดูก็ซบมาซะนะครับ
ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เที่ยงเที่ยงบ่ายๆอย่างนี้อากาศข้างนอกก็ครึ้มด้วย ไม่รู้จะทำอะไรเลย ก็เดี๋ยวว่าจะออกไปทำคอนเทนต์กัน นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไม่ให้ทีมงานผมลงเลย จะไม่ให้ตากล้องผมลงไปเลย จะเหน็บไวเลสไปหนึ่งอัน เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแอบถ่ายในรถดูบ้างนะครับ แอบถ่ายมุมที่เจ้าของแผงพระเนี่ยไม่เห็นทีมงานเราบ้างจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกันไป คนคิดถึง คอนเทนต์ซื้อพระข้างทาง ช่วยพระแผงจร แผงริมทาง วันนี้เนี่ยผมอยู่โซนไซน้อยบางเลน เขตติดต่อนครปฐมบริเวณเนี้ยนะครับ ผมมาไหว้พระ ก็เลย ถือโอกาสเนี่ยขับรถ ผมไม่มีอันนี้ไม่มีใน plan คือ ถ้าไม่เจอแผงพระก็จบศูนย์ นะครับ แต่ผมไม่ได้พยายามจะขับหาให้เจอ โดยที่เรา ไม่มีเป้าหมายเลย เนี่ยเดี๋ยวเจอเนี่ยตามข้างทางอย่างเงี้ย แล้วก็แวะซื้อเลยหรือจะมีร้านพระร้าน ไม่มีนะ ผมชอบมาซื้อแบบนี้นะพี่ผมไม่ค่อยชอบไปซื้อ แต่จริง ๆ แล้วนะพี่เพื่อนสมาชิกผมดูว่าคนชอบไปดูเวลาผมขึ้นห้างอะไปซื้อพระปะทะกับเซียนมากกว่า แต่ผมอะใจผมอะผมอยากจะไปช่วยเพื่อนพ้องน้องพี่ คนวงการพระที่อยู่ข้างนอกมากกว่า ผมจะสังเกตว่าถ้าคอนเทนต์ที่ผม ขึ้นไปปะทะบนห้างไปซื้อบนห้างไปซื้อเซียนซื้ออะไร คนกับยอดวิวกับดูเยอะกว่า นะครับ แต่ถ้า ไปซื้อพระตามข้างทางอย่างเงี้ยนะครับ ยอดวิวจะน้อยกว่า อันนี้คือในช่อง YouTube แต่ถ้าผมลง Facebook นะครับ หรือลงเพจอ้วนพระราม5 FC เนี่ย คลิปที่ผมไปซื้อไปช่วยลุงช่วย ป้าช่วยคนข้างทาง ข้างนอกซื้อเนี่ย กลับได้รับความนิยมในเพจร้านมากกว่า นะครับ แต่พอไปซื้อในห้าง เอาคลิปในห้างที่ไปซื้อพระรัวๆเดินซื้อในห้าง มาลง เพจร้านปรากฏว่าคน ยอดวิวน้อยกว่ากลับกันนะครับนะก็เดี๋ยวเราก็พยายามนะครับพี่ ผมก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะนี่ใช่ไหมไม่ใช่นะ ก็ยังคงคอนเซปต์ สไตล์ไลฟ์สไตล์ของตัวเราดีกว่านะครับ อยากให้คนติดตามไลฟ์สไตล์ในตัวเรามากกว่า คุณเห็นผมอย่างนี้นะครับ ข้างนอก ในจอผมก็เป็นเหมือนกันเป็นอย่างเงี้ยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูพระกันดีกว่าแล้วโอ้โหริมท้องนาอย่างนี้จะมีพระไหมเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวขับไปเรื่อยอ่ะ โอเค กลับรถแล้ว อีกนิดนึงก็ถึงนครปฐมแล้ว ย้อนกลับไปดีกว่า เมื่อกี้เจอแวะร้านขายของเก่าเอาแล้วกะว่า เดี๋ยวเข้าไปดูของเก่าเครื่องของเก่าของโบราณคงยังมีพระบ้างเหรอวะ โอ้ที่ไหนได้มีแต่เศษเหล็กเศษกระป๋องเต็มเลย <laughs> ชีวิต ป่ะลุย สรุปนี่นะครับวนมาวัดไส้ใหญ่อีกรอบแล้วเนี่ยเมื่อกี้ไปวนบางเลนแล้วก็ปฐมแล้วไม่มีนี่ หลวงพ่อทองคำวัดไส้ใหญ่สมัยโบราณก็เดินทางทางน้ำมาทางนี้ เนี่ยนะครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกครับ แต่ละคลิปที่ผมทำออกไปเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะบางทีคุณอาจจะเห็นว่าโอ้ยเป็นเทปออกไปแล้วเนี่ยโอ้โหตัดต่อดูสนุกมีความสุข โอ้โหแต่กว่าผมจะได้เทปนึงนะพี่นี่หมดไปประมาณ2 ชั่วโมงแล้ว วนหาอยู่โซนเนี้ยไม่มี นะครับ แม้กระทั่งร้านพระก็ยังไม่เจอเลยหรือเขามีแต่เราไม่รู้อ่ะเราก็อยากจะไปเร็วๆแบบเนี้ยนะครับพี่ เส้นนี้ คาดว่าน่าจะมี นี่ไงมี จอดดูยังไงนะนี่ตรงนี้มีแผงค่าเดิน ลองดูซิมีไหม จอดดูซิ ไปดูกันไปแอบซุ่มดูกัน
รับหน่อย ขายไงครับเนี่ย
เลยเปื่อยเลยครับ
เดี๋ยวไปเรื่อยเลย
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อ โหพี่เนี่ยนะ กว่าจะหาแผงพระเจอ พอแผงพระเจอแผงแรกก็ ทำคอนเทนต์ไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่ว่าพระเขาไม่แท้นะพระเขาแท้แต่ว่า เราไม่มีทางหรือ ไม่มีมุมเดี๋ยวดูแผงข้างหน้าอีกน่าจะมี ค่อยๆไล่ดูไป เนี่ยแถวเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะมีผมขอชะลอ ขับไปเรื่อยๆนี่ไงพระเครื่องแต่นี่เขาเป็นร้านพระฮะ อยากได้อารมณ์ข้างทางมากกว่า เขาเก็บแล้ว อ้าวเขาเก็บแล้ว จอดตรงนี้แล้วกัน น่าจะมีพระไปดูกัน เก็บอย่างนี้แหละผมชอบเป็นเผื่อเป็นโชคของเขา
ดูพระอะไรอ่ะ
ก็เลื่อยเปื่อยอะครับพี่
นี่หลวงพ่อขอมก็มี
ไหนครับ เอาเนี่ยแล้วกันพี่3 องค์แล้วกันฮะ
3 องค์เอา800นะ
จัดไปพี่เดี๋ยวเอาตังค์กันฮะ
ครับผม
สำราญ
ขอบคุณมากครับพี่
โอเคขอบคุณครับ
ต้องมาแบบ8 โมง 9 โมงอะพี่เยอะหน่อยเนี่ยทีมผมมาเยอะตรงเนี้ย
อ๋อ โอเคขอบคุณครับ
ผมไปกินเนี่ยร้านดีๆงั้นเลย
อ๋อ
ไปเมื่อกี้เอง
ร้านหลักงั้นเลยอ่ะ
เขากลับไปแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผมราคาเขาสูงกว่าผมหน่อยนึงแหมขายพื้นที่แถวนี้ ไม่เป็นหมื่นๆหรอก
หลักร้อย
จะได้เขากลับไปก่อน ได้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ ก็ได้มาเสียดายว่าไม่ได้เอากล้องไปจับนะเมื่อกี้เนี่ยพระแผงเนี้ย พระเขาแท้ทั้งนั้นเลยแต่เป็นใหม่อ่ะใหม่กิ๊กๆเลย ก็ไปคัดมาได้3 องค์ก็อย่างที่เห็นนะเขาเอาเท่าไหร่ก็ซื้อเขาเท่านั้นนะพี่ นะครับ คืออันนี้ ยังไม่ได้ปะทะดูเดือดนะ คือผมบอกก่อนถ้าปะทะดูเดือดเนี่ย คำว่าปะทะดูเดือดของผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมจะเขาเปิดเท่าไหร่ตีเท่านั้นนะบางทีอะไรที่มันผิดราคาเกินไปเดี๋ยวผมให้เขาแพงๆได้ อันนี้แค่ซอฟๆข้างหน้านี้มีอีก เดี๋ยว ไปดู พระกัน ครับลงตรงนี้
ไม่ดีเลย
เหรอ หรือเรื่อย
โอ้โหฝนตก2 รอบก็แย่บางที2 วันได้ทีนึง
ๆแต่วันนี้พอแล้วพี่ เยอะ
รายจ่ายมันเยอะนะ นี่อาจารย์แบงค์ไม่เล่นแหละ
ไม่เป็นเลยพี่ ไม่ทันท่านใช่ไหม
ไม่ฮะ เพียงเข้าหานะ
อย่างนี้องค์เท่าไหร่พี่
หาไป500
หลวงพ่ออะไรนะ
หลวงเกียง อันนี้ก็หลวงพ่อ เกียง9 ดอกสร้างน้อย293 องค์
ขอบคุณมากครับพี่ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไม่ได้อุดหนุนนะเลย นี่ฮะนี่หลวงพ่ออะไรพี่
พ่อน้อย
อันนี้วัดอะไรนะเก่าเลยอุดหนุนพี่ไปหน่อยดีกว่า
ชุดติดตาม
นี่ย่อยๆนะพี่แต่ไม่เป็นไรอุดหนุนพี่ไป เดี๋ยวดูก่อน นะอุดหนุนไปไม่มีละย่อยๆ
ถ้า20ผมขายนะ
ถ้า15ผมซื้อพี่ดีกว่ามา
ไม่ไหว
มา
ปัจจัย
มัน3เส้นไงพี่สุทินนะพี่
ครับครับ
จะไหลเงินแท้ดูง่ายเลย
เนี่ยเราให้ไม่ได้หรอก
ไม่มันมีคนบุกแล้วหละ15น่ะแต่ผมก็เฉยๆเพราะว่ามันก็เหลือองค์เดียวเราก็อย่างที่น้องพูดแหละ
แอบถ่ายอยู่ในรถ นี่อันนี้ไม่ได้วางนะ อันนี้ซื้อเขามาแล้วเดี๋ยวไปดูผลงาน หลวงปู่ทวด06อ่ะอันนี้เก็บในรถก่อนให้ตากล้อง ถ่ายต่อ โหฟงแล้วส่วนใหญ่ โม้ซะเยอะ ก็นี่ได้ตรงนี้มา คือพี่คนซื้อม่วงอ่ะเขาเป็นคนเดินซื้อพระอยู่แถวนี้เขาไม่ได้เปิดแผง แต่เขาก็หยิบนู่นหยิบนี่มาให้ดูก็ซบมาซะนะครับเขาไม่ได้หมูหรอกพี่ซื้อ18,000ถูกที่ไหน หลวงปู่ทวดหน้าผาก3เส้นหนังสือเลยหู นี่ ไปโอเค แล้วก็ที่เหลือก็ย่อยๆซื้อมาเต็มเลย ไปโอเค ก็มาชมบรรยากาศนะครับว่าวันนี้เนี่ยคอนเทนต์ที่เราแอบไปซื้อพระนะครับโดยที่ไม่ให้ตากล้องลงจากรถนะครับให้อยู่ในรถอย่างเดียวโดยที่ไม่รู้ว่าผมเนี่ยถ่ายทำ YouTube ที่เราซื้อพระวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับนี่นะครับพระเอกของงานก็ที่ทุกคนเห็น นี่อันนี้เป็นพระเอกอยู่แล้วนะครับหลวงปู่ทวดนะครับปี06หน้าผาก3เส้นหนังสือเลยหูนะครับตรงนี้กรรมการนะกรรมการ ตามที่บรรยากาศได้ยินที่เราเห็นนะครับว่าเขาไม่รู้เขาแกะทองออกแหมถ้าองค์นี้ทองยังอยู่แล้วเป็นเรื่อง นี่องค์นี้ก็หลวงพ่อคำ วัดอมรินทร์หลวงพ่อคำวัดอมรินทร์เนี่ยนะครับหรือวัดหลวงพ่อบทน้อยเนี่ยเขาว่าคือองค์เดียวกันกับที่นั่งรูปถ่ายสมเด็จโตเห็นไหมที่จะมีนั่งมีสมเด็จโตนั่งข้างบนแล้วก็มีองค์ซ้ายกับองค์ขวาหลวงพ่อคำน่าจะองค์ซ้ายมือนะแล้วก็ย่อยๆองค์นี้เป็นแร่บางไผ่วัดนครอินทร์เนื้อผงนี่ได้มา2องค์ นะครับนี่2องค์หลวงพ่อคงนะครับวัดวังสับปะรดนี่ศึกหน่อยก็ได้มาองค์หนึ่งแล้วก็มีนางกวักหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ นี่ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังปี15นะครับปู่โต๊ะเสกนี่องค์นี้พิมพ์พระรอดหลวงปู่โต๊ะเสกเหมือนกันนะครับแล้วก็มานี่ปกหลวงปู่เจือปิยะศรีโลนี่น่าจะปีอายุ83ปีนี่นะครับนี่องค์นี้หลวงพ่อไกลวัดลำพญาแล้วก็ องค์นี้นะครับเหรียญวัดอนงคารามปี9กว่านะครับเหรียญ แล้วก็องค์นี้เหรียญเขาเรียกว่ารูปพระกิ่งสมเด็จนะนี่คือเหรียญวัดอรุณปี 2508 นะครับนี่นะครับพี่องค์นี้เป็นพระดีที่น่าใช้โอ้โหหลวงพ่อแพรพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนี่พ่อโดวัดนามาตูมนะครับพ่อเทียมกษัตริย์ตาพ่อเอียบ้านด่านพ่อเงินดอนยายหอมนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังปู่เทียนวัดโบสถ์หลวงพ่อแสงวัดกัลยาพ่อเนื่องวัดจุฬามณีหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะครับปลุกเสกนะครับนี่โอ้โห แล้วก็หลวงพ่อรวยวัดตะโกนี่โอ้ก็ประมาณนี้พี่ไปทำคอนเทนต์กันนานๆทีจะมีเวลาว่างสักครั้งหนึ่งพี่เห็นเนี่ยไม่กี่นาทีหรอกแต่ผมหมดไปครึ่งวันเนี่ยวันนี้มาถึงออฟฟิศจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอ้วนพระราม5 FC YouTube อ้วนพระราม5 FC นะครับ TikTok อ้วนพระราม5 FC และทุกๆช่องทางของอ้วนพระราม5 FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วย EP ต่อไปจะเป็นไงเดี๋ยวไปติดตามกันวันนี้ลาแล้วครับพี่สวัสดีครับ